บริเวณสะพานป่าแดดครับ ไม่รู้พี่เขามาได้ไงนะครับ ตอนนี้ก็มาติด จมน้ำอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ขาออกเมืองขาออกนอกเมือง จะลอดใต้สะพานป่าแดดรถพี่ก็จมเลย เจ้าของรถมาแล้วครับ ทางนู้นน้ำปิงนะครับ ไหลจาก ทิศเหนือลงมา ผ่านสะพานภาค 5แล้วพอดีพี่เขาก็ขับรถมา ก็ตั้งใจจะลอดทางลอดนี่แหละครับ สุดท้ายต้องถอยไปก่อนนะครับ ต้อง ใช้รถลากจูงออกไปนะครับ บริเวณนี้คือบริเวณ ทางลอดสะพานป่าแดด หรือสะพานภาค 5 นะครับ น้ำปิงไหลเชี่ยวมาก เช้าวันที่ 5 ตุลาคม 2565 ครับ ตอนนี้สะพานด้านนี้ก็ เริ่มลดลงไป แต่ว่าก็ยังมีเศษไม้ติดอยู่ครับ